สวัสดีครับ พบกับผมครับประกาศสิทธิ์ในช่อง ZOGZAG MAN นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยนะครับ เพราะว่า โดนกักตัว <laughs> นะครับโดนกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ก็มีเวลาที่จะมา ทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคน นะครับ เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆต่างๆนานานะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นปัญหา ปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะ เจอนะครับ เพราะว่า เป็นเป็นปัญหาที่ ที่ก้ำกึ่งนะครับ ระหว่าง การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากับอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าว่า ปัญหาจริงๆอ่ะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ในมุมมองของลูกค้าก็อาจจะคิดว่าเป็นเพราะอุปกรณ์ นะครับ แต่มุมมองของพนักงานขายก็อาจจะ มองว่าเป็นเพราะลูกค้าไปใช้ผิดวิธีผิด ประเภทอย่างเงี้ยนะครับ เราน่าจะเคยเจอกันนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆนะครับ ที่ ใช้กำลังวัตต์เยอะๆ อย่างเช่น ไมโครเวฟนะครับ อะไรกาต้มน้ำร้อนอย่างเงี้ยนะครับ หรือ เป็น หม้อหุงข้าวไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับ ที่ หุงทีนึงก็เลี้ยงกัน ครึ่งหมู่บ้านได้อย่างเงี้ย <laughs> ไซส์แบบ เจ็ดลิตรสิบลิตรอย่างเงี้ยไอเนี้ยปัญหาจะเจอบ่อยนะครับ พอลูกค้าเอาไปใช้ ก็คือปลั๊ก ปลั๊กไฟละลาย นะครับ นี่เป็นเหตุ ที่ที่เกิดอยู่ระหว่าง การใช้งานและอุปกรณ์ นะครับ ว่าจริงๆแล้วสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาพิสูจน์นะครับ มีวิธีพิสูจน์ให้ดูว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ให้เราดูเลยดูเป็นวิดีโอ กันชัดๆเลยนะครับว่า ขณะที่มัน กำลังจะละลายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ แล้วก็ วิธีแก้ไข นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป ก็จะมีแนะนำด้วยนะครับว่าเราควรจะมีวิธีแก้ไขยังไง นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ
ครับผม อุปกรณ์ในการทดลองนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกาต้มน้ำร้อนนะครับ กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสังเกตนะครับ มาคอยสังเกตกันว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับ กับปลั๊กนะครับ ที่มันหลวมๆแบบเนี้ยนะครับ ผมตั้งใจทำให้มันหลวมเลยนะครับ ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตไปด้วยกัน แล้วก็มาดูด้วยกันว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มันจะ อันตรายหรือน่ากลัวแค่ไหนนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ เนี่ยผมตั้งใจให้ ทำให้มืดเลยนะครับ เพื่อจะได้เห็นได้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 อย่างชัดเจนนะครับ ไฟที่มัน spark นะครับ เพราะอาการหลวมของปลั๊กนะครับ ดูนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ก็อันตรายมากด้วยนะครับ นี่ครับคือสาเหตุที่ทำให้ปลั๊กร้อนแล้วก็ละลายนะครับ
โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูอันตรายใช่ไหมครับ แนะนำก่อนนะครับ แนะนำน้องๆนะครับ เด็กๆนะครับ ห้ามทำเลียนแบบนะครับ ห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ ถือว่าอันตรายมากนะครับ เป็นการทดสอบอ่า เกี่ยวกับการใช้เครื่องไฟฟ้าแบบนี้ห้ามนะครับ ห้ามทำตามนะครับ ต้องมีผู้ปกครองคอยแนะนำผู้ ผู้ชำนาญการนะครับ อยู่ใกล้ๆหรือให้คำปรึกษานะครับ ห้ามลอกเลียนแบบ โดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ขอย้ำเลยนะครับ แล้วก็ ทุกคนนะครับ ไม่ใช่เท่าแต่เด็กนะ หลายๆคนที่ที่ไม่เข้าใจเรื่อง ไฟฟ้าเนี่ยก็ อย่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ สิ่งที่ผมทำเพื่ออะไร เพื่อให้เราได้เข้าใจได้มองเห็นภาพว่า ในขณะที่เราใช้อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งที่กำลังไฟเยอะๆนะครับ ที่ใช้ไฟมากๆอย่างเงี้ย นะครับ เมื่ออุปกรณ์มันหลวม หรือเราเสียบ ไม่แน่น นะครับ ก็จะทำให้เกิดการอาร์คนะครับ การ spark แบบนี้แหละ นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเกิดความร้อนที่ขั้วนะครับ ที่ขั้วของปลั๊กนะครับ ทั้ง L และ N นะ กว่าเครื่องไฟฟ้าจะทำงานจนจบหน้าที่ของมันน่ะ เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับทำให้พลาสติกที่หุ้ม ตรงนี้ตรงตรงตรง ขาปลั๊กนะครับ มันค่อยๆละลายนะครับ ละลายละลายจนจนเกิดปัญหาว่า มันเป็นเป็นเป็นเพราะอุปกรณ์ เป็นเพราะหม้อหุงข้าว เป็นเพราะ กาต้มน้ำร้อน หรือว่าเป็นเพราะไมโครเวฟเป็นเพราะตัวสินค้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะ ปลั๊กที่บ้านของลูกค้า หรือว่าบ้านของเราทั่วๆไปนะครับ เขาสรุปเลยนะครับ ตัวเนี้ย สาเหตุจริงๆเนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์หรือตัวสินค้า นะครับ แต่ปัญหาปัญหาก็ไม่ได้ใช่อยู่ที่ปลั๊ก ไม่ได้อยู่ที่ปลั๊กเสียบนะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่เต้ารับ นะครับ อยู่ที่เต้าที่เราไปเสียบนั่นนะฮะ เต้ารับตัวนี้แหละนะครับ มันหลวมนะครับ รูที่เราไปเสียบเนี่ยมันจะเสียบง่ายอะนะครับ เสียบปุ๊บนะลูกค้าส่วนใหญ่หรือคนทั่วไปก็จะชอบเสียบที่มันเสียบง่ายๆนะครับ จะไม่ค่อยชอบรูที่แบบแน่นๆใช่ไหมรูที่แบบเสียบยากๆนะครับ แบบนั้นจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยชอบกัน แต่นั่นแหละครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้ที่ใช้กำลังไฟเยอะๆนะครับพันวัตต์ พันห้าร้อยวัตต์ สองพันวัตต์ อย่างเงี้ยครับ อุปกรณ์พวกนี้ นะครับ ต้องเสียบปลั๊ก ที่แน่นที่สุดนะครับ แน่นได้ยิ่งแน่นได้ยิ่งดีเลยนะครับ มี หลายๆคำคำคำพูดบอกว่าอุปกรณ์พวกนี้ห้ามต่อพ่วง ห้ามต่อพ่วงกับอุปกรณ์อื่น จริงๆแล้วต่อได้ไหม <coughs> ต่อได้นะครับ ต่อพ่วงปลั๊กพ่วงได้ แต่ ปลั๊กพ่วงนั้นเนี่ยต้องมีกำลังไฟที่เยอะพอ รองรับกำลังไฟกับอุปกรณ์อื่นๆได้มากพอ และได้รับมาตรฐานนะครับ เป็นปลั๊กที่แน่นเพียงพอนะครับ นะครับ ส่วนมากอุปกรณ์พวกนี้ จะถูกแนะนำให้เสียบกับตัวที่อยู่ติดกับผนังบ้านใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ต้องไปพ่วงกับใคร แต่ตัวที่อยู่กับติดผนังบ้านเนี่ย ถ้าหลวม ก็มีโอกาสที่จะทำให้ปลั๊กตัวนี้ละลายได้ นะครับ อันนี้คือจุด จุดสำคัญนะครับ ว่า เราเสียบ ที่เต้ารับที่ปลั๊กพ่วงได้หรือเปล่า หรือว่าเสียบที่ตัวบ้านได้เลยนะครับ จะเสียบตรงไหนก็ได้ นะครับ ให้ปลั๊กแน่นที่สุด และก็กำลังไฟเพียงพอ นะครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ ต้องแนะนำต้องบอก อ่าสำหรับใครที่เป็นพนักงานขายที่แบบ นะครับ ยังยังไม่ได้เคลียร์เรื่องนี้นะครับ ต้องคุยกับลูกค้าให้เคลียร์เวลาเอาไปใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิป วิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือ จำไว้เลยว่า ปลั๊กที่เราไปเสียบตัวไหนที่แน่นที่สุด นั่นแหละปลั๊กที่ดีนะครับ เราอาจจะแบบไม่ชอบมันมันเสียบลำบากใช่ไหมแต่ตัวนั้นบอกได้เลยว่าเป็นปลั๊กที่ ดีที่สุดนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ เพราะโอกาสที่จะ spark แบบเนี้ย มันก็จะไม่มีนะครับ อย่างเครื่องไฟฟ้าบางชนิด เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ยนะครับทำไมเราถึงไม่เห็น เครื่องทำน้ำอุ่นทำแบบเสียบปลั๊ก เพราะอะไรครับ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยใช้กำลังไฟที่สูง สูงมากๆ บอกไว้ก่อนนะครับ สูงมากๆเลย การที่จะทำปลั๊กไปซื้อเครื่องน้ำอุ่นไปติดที่บ้านแล้วก็แขวนแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยเนี่ยไม่ได้ นะครับ ต่อให้เราเสียบแน่นยังไงก็ไม่ได้นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นต้องติดตั้งอย่างเดียวต้องแบบ ขันน็อตขันสกรูให้แน่นอย่างเดียวนะครับทำปลั๊กเสียบเหมือนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆไม่ได้นะครับ อย่างหม้อข้าวนะครับหม้อข้าวไซส์ใหญ่ๆนะครับที่ ทำงานแต่งงานวัดงานอะไรก็ดีเนี่ยนะครับที่มีไซส์เจ็ดลิตรห้าลิตรสิบลิตรอย่างเงี้ยครับกำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ สองพัน วัตต์อย่างเงี้ย ก็ต้องเลือกปลั๊กเต้ารับที่แน่นที่สุด นะครับ ห้าม ไม่ใช่ว่าเสียบเข้าไปแล้วยังขยับก็แก๊กก็แก๊กได้นี่ก็ไม่เอานะฮะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจุด นะครับเพราะว่าต่อไปโอกาส ที่ปลั๊กจะละลายมีสูงแล้วก็อันตรายเกิดเพลิงไหม้ นะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดมันละลายไปแล้วทำไง ไปถึงแล้วก็เสียบจนละลายแล้ว วิธีแก้ไข ตัดเลยครับ ตัดปลั๊กทิ้งเลยนะครับอ่ะเนี่ย อันนี้สมมตินะ <laughs> นะครับตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะครับแล้วก็ต่อใหม่ หาเต้าเสียบมาเปลี่ยนใหม่นะครับหรือบางทีมันอาจจะแค่ละลายตรงนี้ นะครับตรงพลาสติกดำๆที่หุ้ม อยู่นี้ แค่ขูดๆตรงนี้ออกก็เสียบหาจุดเสียบอื่นที่แน่นๆอ่ะก็ยังใช้ได้ แต่ถ้าตัวนี้ละลายเลยอ่ะนะครับละลายไปสัก ครึ่งหนึ่งหรือไปสักหนึ่งในสามเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะใช้ต่อแล้ว นะครับตัดต่อใหม่เลยดีกว่านะครับตัดแล้วก็ซื้อ ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปแล้วก็ต่อใหม่ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็สรุปเลยนะครับ สาเหตุนี้ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ ไม่เกี่ยวกับไฟ ไม่เกี่ยวกับสายไฟ ไม่เกี่ยวกับปลั๊กไฟ เกี่ยวกับเต้ารับที่มันหลวมจนเกินไป ทำให้เกิดการ arc spark แล้วก็ร้อนจนละลาย แล้วก็โอกาสที่จะเกิดเพลิงไหม้ มีสูงครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเวลาที่สละมาดูคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ วิดีโอดีๆ โอกาสหน้านะครับแล้วก็กดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะก็จะได้ดูก่อนคนอื่นนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับเวลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ